อ้ำ หม่อมไปแล้ว สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วในช่อง Jane Thai Isan อีสานกินแซ่บกินแซ่บอีกแล้วนะคะมื้อนี้เฮาก็สิพามากิน ตำมะละกอหรือตำบักหุ่งบ้านเฮาเนาะ วันนี้มีแซลมอนด้วยไปได้แซลมอนมาวันนั้น มีถั่วพูแล้วก็ผัก ผักอันนี้มันออกขมๆแล้วกินกับลาบ แล้วก็จะมีพริกไทย มื้อนี้ก็มีบักกอกคือเก่าละ ผักขากระเลียนิดนึง เราจะมาลองกินกับตะไคร้ดู ว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง มาเจิมคำแรกกันเลย ขออนุญาตใช้มือหยิบแซลมอน อ่ำ ถั่วพู ตำใส่บักกอกนี่จะแซ่บเนาะ หอมมะกอกมาก ตะไคร้ หอมอ่อนๆเลย กินหอมตำตะไคร้นะ ตำตะไคร้ใส่เปลือกแค่แม่ผู้ใดเคยกินบ่ ใส่ผักอันนี้เลยค่ะ สตอหนึ่งลูก แซลมอนหนึ่งชิ้น หม่อมไปแล้ว เกินเหตุมาก ถั่วพูเลิศด้วย น้องชะอมนะคะ น้องผักขาเหลืออยู่ส่ำนี้แหละ วันนี้ฝนฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ช่วงใดที่ฝนมันซ่านิดนึงกับพาน้องตัวเล็กไปย่างเนาะ ไม่พาเดินไม่ได้นางก็จะมากวนเราทั้งวัน น้องมาก็ต้องออกกำลังกายนะจ๊ะ เห็นบ่เต็มคำไปเลยจุกๆ กินกับพริกไทย เผ็ดปลายลิ้นนะกินพริกไทย ปลา กินกับถั่วพูเริ่มเผ็ดละ คำโตๆอีกแล้ว เห็นบ่ แซลมอน ตัวเล็กนะ สตอ ปลา อันนี้เขาเรียกปลาอะไรคะ เผ็ด มะละกอ คำสุดท้าย ค่ะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจนนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย เผ็ดค่ะเผ็ด